ทำให้เราชัดเจนทำให้เรารู้และเข้าใจว่าการมีองค์ในคืออะไรและเราติดอะไร
ค่ะ
ตรงเนี้ยสิ่งที่ลูกได้มาวันเนี้ยลูกได้อะไรเป็นวิทยาทานหน่อย
ได้มีความเข้าใจตัวเองมากขึ้นเพราะว่าที่ผ่านมาเหมือนเรามีทั้งเหมือนกับมีทั้งมารมีทั้งไม่ดีแล้วก็ดีในตัวเดียวกันบางทีเราก็
อืม
หลงไปบางทีเราก็เชื่อมารบางทีเราก็เอ๊ะอะไรอย่างเงี้ยค่ะคือมันยังไม่ชัดเจนว่า
<chuckles> ใช่ๆแล้ววันนี้รู้สึกว่าเข้าใจมากขึ้น
แล้วที่เมื่อกี้ลูกออกมานี่คือสิ่งที่ไม่ดี
ใช่ที่มันมีรากอยู่ตะ
อ๋อ อ๋อ
ก็เรียกว่า
ที่ลูกไปกินมา
อะไรนะสำรอกออกมา
สำรอกออกมา
อืม
ตอนนี้หมดแล้วนะ
สำรอกออกมาเดี๋ยวเอาน้ำมนต์ไปกินต่อ
ค่ะ
เพราะฉะนั้นให้เข้าใจว่าการที่เราได้เข้าใจอะการมีองค์อะ ของลูกอะสำหรับลูกที่มาที่แม่เนี่ย แม่สอนอะไรการมีองค์เนี่ย
ก็สอนให้มีสติแล้วก็ช่วยเหลือคน
ใช่ไหมด้วยความเมตตา
ค่ะ ค่ะ
ใช่ไหม ใช่ไหมลูก แม่สอนเรื่องการมีองค์ให้งมงายไหม
ไม่
ให้หวยไหม
ไม่
ไม่นะแต่ถ้าเราจะได้สิ่งดีๆเราได้เองใช่ไหม
ใช่
ด้วยการทำความดีของเราใช่ไหม
ใช่ ใช่
ไม่ให้หลงองค์
ใช่
ลงให้ถูกที่ถูกเวลา ลงในสถานที่เรา แต่สิ่งที่แม่แชร์เนี่ยสิ่งที่แม่ต้องแชร์เนี่ยแม้แต่การแชร์เป็นวิทยาทานตรงเนี้ยหรือว่าแชร์การไล่ของหรือว่าการลงองค์อะไรก็แล้วแต่ที่ทุกคนที่มาเนี่ยยินดีที่จะแชร์เนี่ย ลูกรู้ไหมว่าแม่แชร์เพราะอะไร
ก็อยากจะให้คนที่มีความทุกข์ที่เขายังไม่รู้ว่าตัวเองเป็นอะไรปัญหาของตัวเองคืออะไรได้กระจ่างขึ้นเข้าใจมากขึ้น
เออโดยที่เราไม่ได้มาโดยที่เขาไม่ได้มาเขาได้ดูเพื่อเป็นวิทยาทาน
ใช่
และคนที่มาร่วมกับแม่เนี้ยอย่างเงี้ยลูกก็ยินดีแชร์แต่ไม่ต้องเห็นหน้าแต่บางคนเห็นหน้าเขาก็ยินดีแชร์ตลอดเลยนะไม่งั้นลูกจะเจอแม่เหรอใช่ปะ
ใช่ใช่
เดี๋ยวลูกจะไปดูแลลูกเอามั่ง
เป็นวิทยาทาน
ลูกจะได้แชร์ให้แม่มั่ง
นะเพราะฉะนั้นแล้วการที่เราได้เข้าใจเนี่ยมันสามารถทำให้เราทำความเข้าใจแล้วก็รับครูองค์ในได้มากขึ้นและเพื่อที่เรา
ปฏิบัติได้ถูก
ปฏิบัติได้ถูก และชีวิตเราจากสิ่งที่มันแบบว่ามีอะไรขวางหรือว่าติดขัดอ่ะมันก็จะได้เปิดไง นะแต่แม่ไม่ได้ให้คาดหวังว่าพอเรามีองค์แล้วเราจะต้องรวยหรือว่าเราจะต้องดีสิ่งที่ดีคืออะไรพระมารดาที่นี่สอนก็คือเราต้องมีความดี ใช่ไหม เราต้องมีศีลธรรมมีคุณธรรมมีจริยธรรมในตัวเองแล้วเราทำ
โทษเขาได้
เออแล้วเราทำความดีปุ๊บบารมีเราก็จะมากขึ้น และบารมีเทพก็ช่วย
ที่ผ่านมารู้สึกว่าตัวเองทำความดีน้อยลงแล้วก็ยิ่งทุกข์แล้วมาเจอทุกข์ยิ่งแบบ
แล้ววันนี้รู้สึกว่า
ไปไม่เป็นก็รู้
มาแล้วชัดเจนไหม
ค่ะ
สว่างขึ้นไหม
ค่ะ
ใช่ไหม มาแล้วคุ้มไหมวันเนี้ย
รู้สึกว่า
เดินทางมาเนี่ย
ดีใจค่ะที่ได้เข้าใจตัวเองมากขึ้นว่าองค์ไหนท่านต้องการอะไร
อืม เนาะ แต่เราทำด้วยสตินะ ถ้าเราจะทำอะไร
เมื่อกี้ลูกก็อยากลืมตาทำนะ <chuckles> เพราะอยู่บ้านบางทีลูกก็
<laughs> ไม่ อ่า
เหมือนอยากทำท่าน
ไม่แต่คือแต่ลูกผ่านการฝึกมาแล้วอะลืมตาได้แต่ถ้าเกิดบางคนไม่ได้ผ่านการฝึกอะจิตมันการมองเห็นอะมันจะทำให้เรา
อ๋อ พอดีลูกไป
มโนแล้วก็เหมือนเป็นการแสดงไปได้
อ๋อ อันนี้เหมือนลูกดูกายว่าอยากทำอะไรแล้วก็ทำตามกายเขาไป
เอ ทำตามกายเหมือนเราหลับตาเราไม่ต้องมโนเราไม่ต้องนี่ไงแค่
อ๋อ
ให้เป็นไปตามธรรมชาติแต่ถ้าเกิดเราลืมตาเราก็จะมองเห็นไงเราก็จะเฮ้ยอย่างนี้ไม่ใช่
อ๋อเดี๋ยวจะเกิดการปรุงแต่ง
มัน จะ ปรุงแต่งได้พอเข้าใจแล้วนะแม่ถึงต้องบอกว่าต้องหลับตาแล้วเมื่อกี้เนี้ยที่ได้รับพลังแล้วรู้สึกว่ายังไง รู้สึกว่า
โล่ง
โล่งไหม อาการเจ็บปวด คลายไหม
ใช่
คลาย
โลเออใช่
คลายนะ
<chuckles> เพราะว่าตอนแรกเจ็บตรงแขน
เออคลายเนี่ยจริงๆนะแม่ถึงบอกว่าใครไม่เป็นไม่เจอกับตัวเองอะก็ไม่รู้หรอกว่าตรงเนี้ยสิ่งที่มันเป็นอยู่มันปวดอยู่เนี่ยพอเราเปิดปุ๊บมันหาย แค่เราเปิดออกเนี้ย แล้วเราไปปฏิบัติเพิ่มเติม นะ เพราะฉะนั้นการที่จะต้องมาหาแม่เนี่ยก็เพราะว่าเรา ปฏิบัติไม่พอก็ต้องมา เหมือนชาร์จแบตอะ ชาร์จพลังอะ ก็ต้องมาหาแม่ ใช่ปะแม่ก็เป็นพลังแผ่พลังงานให้การที่พอเราลงแล้วเรารู้สึกเพลียเรารู้สึกอ่อนล้านิดนึงใช่ไหมพอแม่กอดไปแล้วลูกมากอดแม่แล้วทำให้มีพลังเกิดขึ้นนะ
ใช่แผ่พลัง ค่ะ
ทำให้เราไม่เหนื่อยใช่ไหม เนี่ยแม่ส่งพลังให้เข้าใจยังเพราะฉะนั้นน่ะการที่ทำหน้าที่ช่วยคนน่ะอย่างแม่ทำหน้าที่ตรงเนี้ยเต็มตัวน่ะแล้วแม่ถ้าแม่ไปทำงานแม่จะมีเวลาปฏิบัติปะ
อืม
ไม่มี
อ๋อแม่ทำตรง
ท่านไม่ให้ทำอะไร
อืม
ก็เป็นหน้าที่เป็นกายท่าน
ใช่
ขนาดแม่มีธุรกิจ แม่ทำธุรกิจอะไรของแม่ เยอะแยะนะท่านไม่ให้ทำ ท่านบอกว่าหน้าที่ของแม่คืออย่างนี้
อืม
เมื่อก่อนก็คือค้นหาตัวเองเหมือนกัน ว่าทำไมทำอะไรแล้วรู้สึกสงสารคนนู้นคนนี้จะขายของกำไรไม่ได้เมื่อก่อนทำครีมแบรนด์ตัวเอง ก็ลดราคาจนเหลือต้นทุนอะแถมอีกต่างหากก็คือแบบทำอะไรแล้วมันได้กำไรแล้วมันรู้สึกแบบว่า มันไม่สบายใจ <laughs> มันเป็นอย่างนั้นจริงๆนะพอได้กำไรแล้วรู้สึกแบบ มันทุกข์อะ มันเหมือนโกหกเขาอะ เป็นอย่างนั้นจนมาค้นพบว่าเอ๊ะ พอเรารู้ว่าเรามีองค์เราต้องช่วยคนต้องช่วยยังไงก็ไม่รู้ว่าต้องช่วยยังไง ท่านบอกว่าต้องช่วยคน ท่านบอก
ท่านมาสื่อที่จิตเลย
ใช่ แม่ก็จะช่วยยังไงตอนแรกท่านก็สื่อได้ไม่เต็มก็บอกไม่ได้แต่ท่านก็ต้องให้แม่ ทำพานครูให้ท่านก่อน
อ๋อ
แม่ถึงต้องบอกไงว่าสำคัญมาก
อ๋อ
พอแม่ทำพานครูแม่ถึงได้สื่อได้แล้วก็สื่อกับท่านได้แปลภาษาเทพได้ตอนแรกก็แปลไม่ได้
อ๋อ อ๋อแม่ แม่เคยผ่าน
ค่ะแต่โดนปัดหมดท่านไม่ให้รับจนกว่าจะใช่
อืม
ท่านบอกว่าขณะนั้นที่แม่จะต้องรับท่านเนี่ยจะต้องบูชาพานครูให้กับท่านที่จะคนที่จะเสริมพานครูให้ต้องมีบารมีมากกว่าท่าน
อืม
ญาณบารมีต้องมากกว่าท่านท่านบอกนะเวลานั้นหาไม่ได้ไง ท่านก็เลยต้องให้แม่ทำเอง พอเข้าใจยัง
งั้นลูกก็โชคดีนะ
อย่างพี่วันถูกแล้วพี่วันต้องมาให้แม่ทำ
ที่ว่าเก่งแล้วจริงๆทำเองก็ได้แต่ต้องถามองค์ไหนว่าให้ทำเองไหมอันนี้ก็แล้วแต่แต่ละคนนะถ้าทำเองถ้าบารมีเราไม่ถึง มันก็ยัง
ยังเรายังปฏิบัติไม่ถึง
ใช่มันก็ยังติดอยู่พอเข้าใจแล้วนะเป็นเนาะวันนี้ชัดเจนนะแล้วก็คิดว่าจะเป็นศิษย์อาจารย์แม่ แม่โจ๊กพระมารดาเทวาลัยพระแม่อุมาชลบุรีไหม เป็นใช่ไหม เชื่อมั่น เข้าใจแล้วนะ แม่ไม่ได้บังคับนะเหมือนบอกว่าต้องให้ใช้วิจารณญาณ ในการดูแล้วก็ในการชมแล้วก็ในการที่มาเนี่ยต้องใช้สติพอกลับไปให้ไปพิจารณาแล้วก็ไปดูจิตตนเองเพราะแม่สอนเรื่องการพัฒนาจิตมากกว่า หลักธรรมขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าแล้วก็หลักคำสอนของเทพเจ้าคือพระมารดาพระแม่อุมา